เดี๋ยวเรามารับ เดี๋ยวเรามารับ ฮะ มีเรื่องนิดหน่อย มึงลองกดเข้าเกมดิ มึงกดเข้าเกมดิ ต้องทำอะไร โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าว่างโทรมาแล้วกัน เราจะใช้ไมค์ในเกมแล้วกัน มาแล้วไอ้หอย ฮัลโหล เออ ได้แล้วก็ <coughs> เหี้ยแบก ครับ ก็ขอครับ ครับ ก็ขอเปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ อัดปะวะ กูดูก่อน เออ และสำหรับหัวข้อของวันนี้ก็คือ การฟาร์ม XP Battle Pass หรือว่า Level Battle Pass ฟาร์มยังไงให้ได้ไว ฟาร์มยังไงให้ได้เร็ว เดี๋ยวจะอ้วกว่ะ ใน MP ก็คือ มีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นเลยก็คือ แต้ม ไม่ใช่แต้มคะแนนในเกมอ่ะ มันจะส่งผลต่อเลเวล Battle Pass การปั๊มเลเวล ยิ่งแต้มเยอะยิ่งไอ้นั่น เวลขึ้นสูง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้ score streak พวก UAV หรือ Counter UAV เนี่ย เมื่อเพื่อนเราฆ่าได้หนึ่งคนน่ะ มันจะได้10แต้มเว้ย ซึ่งถ้ามึงเปิด Counter UAV กับ UAV พร้อมกันน่ะ โอเค เล่นจบเกมนี้แล้วไปเลย อย่าเล่นกูเตือนมึงแล้ว ถ้ามึงเล่นมึงจะแพ้รับค่าแบบกู ซื้อ ไอสัตว์แม่งก็เอาหน่วยชิบหายเลย แม่งไม่มีใครมาให้กูยิงอ่ะ มึงกูเล่น SMG มึงคิดว่ากูจะไปบุกสู้กับลูกซองหรือไงกูได้ยินเสียงลูกซองตามหลังมาแล้ว เอาไหนวะลูกซอง กูอยากรู้เหมือนกันเมื่อกี้กูได้ยินเสียงลูกซอง ข้างบนมีหนึ่งตัวเก็บเลย เฮ้ยเฟนเน็ตแบบเดี่ยวนี่ก็ดีเหมือนกันนะ แถมใส่ scope ก็ยิงง่ายขึ้นด้วย เปิด UAV นะครับ ไอ Tracker กูเนี่ย ไอ Tracker กูเนี่ยไม่ได้ออกโรงเลย ไม่ได้ใช้แบบเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ว้าว โอ้ยยี่ เคยโดนใครเมื่อกี้ counter UAV จัดไปครับน้อง เฮ้ยกูโซนตรงนี้ดีกว่าวะ พอดีว่าเพื่อนเราเล่นไม่ค่อยออกโอ้ดูสิบอทล้วนๆโอ้โห ได้ใจกูชิบหายเลย มึงแม่งเก่งกับคนไม่มีทางสู้อ่ะในระยะขนาดเนี้ย สัตว์ แม่งพอกูไปทางนี้แม่งก็ไปทางนู้นกันหมดเลย สัตว์น้อยก็ได้ปะ โอ้โห ไม่ใช่มะม่วงแต่กูก็ล่วงไปแล้วนะ อ้าวไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้ โอ้ยเหี้ยอะไรวะโคตรรัวเลย อ๋อกูรู้แล้วลูกซอง วู้ระเบิด วู้อะไรวะเนี่ย เอาหาย ไหนวะอ๋อนู่น จะด่ากูนะเกมแรกของว่านไอ้สัส เออ เอาเข้าไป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  นี่นี่ไปมา กูคิดว่ามึงจะบังให้กู เปลี่ยนไปเล่น sniper กันบ้าง รู้สึกว่าฝีมือ snipe ตัวเองอ่อนลง มัวแต่ไปเล่นพวก AR เฮ้ยไม่เอาจริงเหรอบ้าน <laughs> โอเค เอาชิบหายปิด เดี๋ยวเมื่อกี้ เดี๋ยว ทำไมเป้าตรงกลางกูไปตรงนั้นน่ะ เนี่ย เจม มันบั๊กอ่ะ เนี่ย เลิกเล่นเนี่ยมันใช้ได้ด้วยไอ้เป้าตรงกลางเนี่ยแต่มันไม่ตรงไง บ้านระวังหลัง อ้าวไม่ใช่บอกมึงไม่ทัน อัปเดตใหม่เปล่า ไม่ได้แดกหรอก โอ้ยชิบหายผิด เหลี่ยมผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้ยเชี่ยแม่ง ทำไมกูสะบัดไม่โดนวะ เรียบร้อย ไประวัง อ้าวบอกให้ระวัง สไนก็สไนดีวะเฮ้ยยิงไม่โดน เชื่อความคมไม่มีบนโลกวะ โล้นไหนวะ อุ้ยเชี่ย ดับอนาถาเลยกู กลัวเราต้องเปลี่ยนแล้วว่ะบ้าน เออโดนรัด เราแคมป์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  เราแคมป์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 เลยแคมป์เลย เล่นแคมป์เล่นแบบสไตล์แคมป์แคมป์หน่อย กูให้แคมป์ไม่ได้ไปตาย ยิงได้ยิงเลย ไอ้ฮอยิงได้ยิงเลย บาซูก้าที่มียิงไปเลย ไอ้ยืนอยู่ที่โล่งเกินเหตุ เออเหี้ยกูลืมเอาสไนมาวัดกับสไนว่ะ อย่า <laughs> มึงยืนล้ำหน้ากูเลยนะ <laughs> เออกูยิง support ให้มึงอยู่ถ้ามึงตายก็ไม่แปลก อย่างน้อยกูก็น่าจะได้ MVP คือมันเป็นคนของคุณแพ้ก็ตามมันนะ เอาละจบคลิปกันแล้ว จะขอ คือเทคนิคนี้เนี่ยมันก็ อาจจะใช้ได้จริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่ว่าคือมันใช้ได้จริงนะ <laughs> เริ่มงงคือมันใช้ได้จริงแต่ มันก็นิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าจะทำตามก็ทำตามได้